น้องปอมนะครับ น้องมีปัญหาขนพันกันนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ ที่ผิวหนังอย่างนี้ บางจุดก็จะดูขนบางขนแหว่งนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้ ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องขนเป็นก้อนขนพันกันแบบนี้นะ จะตัดเป็นทรงกลมให้ พี่ช่างจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ น้องจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพหัวใจนะครับ น้องเป็นโรคหัวใจนี่เองนะครับ แล้วก็จะค่อนข้างหายใจแรง แล้วก็หอบง่าย พี่ช่างจะต้องไม่ทำให้น้องตกใจนะครับ ต้องค่อยๆทำนะ เดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้ครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วย รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ น้องหมาน้องแมวมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคหัวใจ ความแก่ชรา หรือปัญหาสุขภาพผิวหนังหรืออื่นๆนะครับ สามารถที่จะบอกพี่ช่างไว้ก่อนนะครับ พี่ช่างจะได้ระมัดระวังให้นะครับ จะได้ดูแลเป็นพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างตัดขนให้น้องออมสินนะครับ น้องเป็นพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะ ที่เห็นขนแหว่งๆนี้ <laughs> จะเป็นขนที่หลุดร่วงของน้องนะครับ มันก็จะมีขนบางเป็นบางจุดนะครับ พี่ช่างพยายามจะตัดให้เสมอกันนะครับ อันนี้เจ้าของอยากได้ทรงแบบกลมๆนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีน พี่ช่างรับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ น้องจะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ แล้วก็น้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพของโรคหัวใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ช่างทำด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่น้องก็ปลอดภัยดีนะครับ กลับบ้านได้ออมสินเก่งมากลูก ค่อยๆหายใจลูกค่อยๆหายใจ น้องจะหอบเป็นบางช่วงนะครับ ถ้าตื่นเต้นมากๆ หรือว่าเกิดอาการเกร็งในพวกนี้ครับ น้องอาจจะชักได้ พี่ช่างก็จะทำด้วยความระมัดระวังให้น้องนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่มาใช้บริการครับ สำหรับลูกค้าที่พาน้องหมาน้องแมวมาแล้วน้องมีปัญหาสุขภาพเฉพาะตัวนะครับ จะเป็นปัญหาจุดไหนก็แจ้งพี่ช่างได้นะครับ พี่ช่างจะได้ดูแลแล้วก็ระมัดระวังให้อย่างเป็นพิเศษนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างตัดขนด้วยกรรไกรให้กับน้องปอมนะครับ เป็นทรงกลมทรงหมีเท็ดดี้แบบนี้นะ พี่ช่างลูกตาลตัดแต่งให้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ <laughs> น้องอยากหลับ จะหลับแล้วลูก ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเบาๆเบาๆ สนใจใช้บริการติดต่อได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวลูกค้าตื่น